สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมต้นเตยป่านะคะ อยู่ริมน้ำนะคะนี่ ธรรมชาติของเตยป่าก็จะเป็นหนามๆแบบนี้นะคะนี่ ใบรูปหนามๆแบบนี้ค่ะ ธรรมชาติของเขาก็จะขึ้นอยู่ตามริมหนองน้ำ ที่ อากาศที่ดินชื้นนะคะนี่ ก็จะเป็นหนามๆนะคะ เตยป่าเห็นไหมคะพี่น้อง เป็นหนามๆนะคะนี่ อันนี้อยู่ริม บ่อน้ำนะคะนี่ เยอะเลยนะคะนี่ เป็นทางยาวอยู่ริมหนองน้ำริมน้ำค่ะ เพราะมันเป็นธรรมชาติของเขานะคะ มีประโยชน์มากมาย ก็จะมา ตัดเอาใบเขานี่นะคะนี่ เอาไปทำเอาไปตากแล้วก็ทำเป็นเครื่องจักสานนะคะทำเป็นเสื่อทำเป็นกระเป๋า ทำเป็นที่เช็ดเท้านะคะนี่ เป็นงานฝีมือนะคะนี่ ก็เลยพามาชมป่าเตยนะคะนี่ ป่าเตยริมหนองน้ำได้ยินเสียงบรรยากาศไหมคะพี่น้องนี่ ใบหนามๆก็จะเกี่ยวเอาใบเก๋ๆมันไปตาก เอามาทำเครื่องจักสานนะคะพี่น้องเยอะเลยนะคะพี่น้อง เตยป่านะคะ ขึ้นอยู่ริมน้ำนะคะ เตยป่าขึ้นริมน้ำนะคะ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะเห็นไหม ร่มรื่นเลยนะคะ อยู่ริมน้ำเนาะ นี่คือธรรมชาติของเตยป่าก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง กอใหญ่เลยนะคะ ถึงเวลาหน้าน้ำน้ำขึ้นมา เขาก็ ยังอยู่นะคะ สวยเนาะ ป่าไม้ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ เป็นป่าไม้ที่สมบูรณ์ มีสัตว์น้ำมีต้นไม้สมุนไพรเยอะแยะนะคะ เพราะประเทศไทยเป็น ที่อากาศร้อนชื้นนะคะก็จะมีพืชสมุนไพรที่มีคุณค่าทางยามหาศาลนะคะ เยอะเลยนะคะ พามาชมป่าเตยป่าริมน้ำนะคะพี่น้อง สวยเนาะ ปกติก็จะเอามาทำเป็นงานจักสานงานแฮนด์เมดงานฝีมือนะคะ พี่น้อง ก็เหมือนเตย ที่ไม่มีก็เหมือนเตยบ้านนะคะนี่ แต่เตยบ้านตรงนี้เขาจะไม่มีหนามนะคะนี่ พามาดูบรรยากาศชมต้นเตยนะคะพี่น้อง